เหมือนบอลที่ดำ นัดระวังข้างหน้าหน้าต่างข้างหน้านะเออนั่นแหละมันสปอนตรงนี้เลย ไปเลยแหละ ยังยุ่ง
นั่นไงไอ้เหี้ย
หน้าต่างไหนอะ
ยิงสวนกัน
หน้าต่างนั้นแหละจริง
ยิงสวนกับมันเหี้ยยิงไม่โดน
มันเล่นตรงไหนอะ
ห้องเดิม
เฮ้ยเขา
นี่มันชนะไม่ใช่เหรอ
เอ้ยไม่ ห้องวัว จริงอ่ะ
เจอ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 
เดี๋ยว ตายตายจริงช่วย เดี๋ยวตาย ตายตัวกันตายตัวกัน
ในโดนรุ่นมันรีโหลดไปเป็นเนื้อเรา
ไอ้น้องไม่มาที่เหรอ อย่าไปกัน
ไม่มีอะไร ตาดูด้วยเราตรงนี้
ก็ยิน ยัดไว้ น่าจะได้
นับมายัง
ตาย ตายหมูงั้นนะนี่เหรอ ออกว่าไหม หมูกว้ากันมานะ
อืม
ไม่ไปรุ่นเลยรีเฟรช
ไม่รู้
ต้องไปเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้ววะจีน จีน
ไม่เป็นไร
ตัวอยู่ไหนวะ
เอาน้อง
เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เอาเลยจิ มาตัวตัว อุ้ย เหมือนจังหวะเลยนี่
เออ แม่โหลดรุ่นกูไม่ตอนไหนนี่ เลือดอยู่นัดเดียว <laughs> แล้วพอเรายิง ได้นัดหนึ่งโหลดรุ่นวัด คือเหมือน ฟอดอยู่บนนั้นไม่เขี่ยบนกันวะ
เอาเลย
ทันนะ
ข้างบนข้างนู้นได้ปะ
เดี๋ยวเราอยู่บนนี้ไหม
มาฟังเรามาฟังเราดิ
ฟังไปยังไหม เดี๋ยวดับนะ เฮลโลเฮลโลมีโล
นี่ตัว
มีโลมีโลซ่อนตัวเดียวอยู่ที่โล โลตามเรามาไหม
ติดติ๊กอะ
อืม
ด้วย ว่า นี่เลยจี
Seconds left.
ไปอ่ะ มันยอมเข้าไหนวะ
ยิงมีเพื่อนตีกันมั้ย เฮ้ยห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
เอาประตูยาวประตูไป เหยียดไหมแมนคืนนี้
เฮ้ย
ไหม
โอ้ตามตัว เอาเรื่องเกินเอายิงกันเองอะ
เอา เฮ้ยขวางทางปืนก
มองมอง
ู
อยู่ไหนอยู่ไหน
มองใกล้ๆเลย
โอเคไหนไหน
ไม่เอาระเบิด
มาขวางทางทำไมครับ
ตัวนัดสวยเดียว
โอ้ยไม่ตายไอ้เหี้ย จีนรอ
โอ้ยหนักเดียว
เอาปืนและปืนกูนัดเดียวอีกแล้ว บักเหี้ยในหน้าวะนี่
เดี๋ยวว่าจีน
And defuse it. The defuser is no longer in your possession.
โอ้โอ้โอ้
The defuser is now secured.
ไอโกซามารุ ไอ้เหี้ย เอาละเข้าตัวนะ
เดี๋ยวแป๊บนึงไป เลยเลยเอาเลยเลย
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเออเอาเลย
มันติดโล่แบบนี้
เอาไม่ได้ว่ะแบบนี้
ถึงแล้ว พอได้พอได้เออ
ด้วย
ช่วยเพื่อน
มาเป็นเกมมันไม่น่าบื้อ
เดี๋ยว
อ้าวไม่ตายวะ ตรงกระปาน ยังอยู่ บอกมันดิ แม่วิ่งผ่านบ่นี้
ทำโดนหลัง
มันวิ่งผ่านนะ ทำมิ่งจาน
เจ็บเจ็บ
อ่ะเจาะกำแพงได้ไหม
อันนั้นตายแล้ว
Drop the defuser.
ช่วยเพื่อน
ฮะ
Down to one friendly.
เอากูใจลอยแล้วนี่
มันเอาว่าแมนจินเสียแล้ว
มันโดนไก่อะ
โดนมันเลย <laughs> เออ
ไอ้เจ๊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 ไอ้แกมันเล็งมันมีจองประตูน่ะ
ไว้มันเอามาโต้กัน
ประตูนี้ประตูนี้
มันยืนบนโต๊ะแล้วมันเล็งอยู่
อ๋อโอเคโอเคมีคนหนึ่งก็ แต่ มันยิงยากจังว่าไอ้หน้าตานี่
ตายเออแล้วเนี่ยด้วย
อู้
The defuser has been secured.
นี่ตรงนี้เล็กตัวนึงเอาเลยพลิกไป ต้องทำให้หน้าต่างเปิดการยินเหรอมัน
15 seconds. 10 seconds left. Op 4 last operator.
ไอ้โก้นายอยู่ สองซ้ายเลย เออ นี่แต่มันยิงทีเดียวนี่ <laughs> กลัวแล้ว
มันยิงไม่ได้ดังเพื่อ <laughs> เดี๋ยวทำเพื่อ
ไปเจาะบนดีกว่า
ไปจบบนดีกว่าไป เอาไอ้เหี้ยโดนตก เข้าเลย มีคนตะเกียน ด้านไหนนัดกูพอแล้ว
อืม ไอ้เหี้ย ไม่มีความสุขเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยกระทุ่มนะ
ให้กูจบว่ามึงนะโอเค
ห้องน้ำตายแล้ว
เบียร์ลงได้ไหม
จอยไหม
จอแล้วจอแล้วลงได้ไหม
เป็นมันตามไป
เดี๋ยวเช็คนะแป๊บนึงนะ นี่อยู่นี่นี่ ห้องนี้
ขวาล่างครับขวาล่างขวาล่างมีนะตืดตืดนั่น
ไอ้เหี้ย
อัดประตูห้องน้ำฝั่งนี้ ประตูห้องน้ำฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเดี๋ยวลงเลยเบลให้เกียร์
ไม่เลยเราข้างหลังวะ
สวย
เราลงเลยนะเราเป็นนะ
เออ
ล็อกดิ
ไอ้โก้ไม่น่าว่าเหยียดไหมเหยียด
ไม่รู้ว่ากูเป็นนะ ไม่โดนกูกันไอ้โก้อยู่ไหนวะ เอา
No longer in your possession.
นูโอเค
Op 4 last operator.
แผ่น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 เก็บบอมเก็บบอมแผ่น
10 seconds remaining.
ไม่อะผม
นั่นบอมอยู่ไหมแผ่นเลยแผ่นเลยไม่ต้องสนใจ
โอ้เดี๋ยวไปมาหลังมาได้มาจากมาได้
เอาไปบันไดเนื้อ ห้องน้ำไหมอ่ะห้องน้ำ ห้องอาตายเลยนี่
ตายแล้วกูตายแล้วกูตายแล้วมันเจ๊
มันไม่ได้เหนืออันนี้มันได้ตำแหน่งอะ
Is online.
อยู่ฝั่งห้องน้ำเดี๋ยว ฝั่งกลางกลางกลางล็อกกันเนี่ย
ข้างหน้า ข้างหน้าข้างหน้า
อันนี้ล็อกกันหน่อยช่วย
ด้วย
โอ้ย
เราจอ
จะเลยจะเลย เดี๋ยวด้วยนะ ไส้เขียว
มันได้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 
นี่อยู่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 ตรงปิงนี่ มันได้นะมันได้เรื่องอ่ะ
ตายหนึ่ง
มันได้ตาย
One op 4 remaining.
ไป เข้ามาเข้ามา
เหี้ย
ครับแฟนนี่บ๊อบอยู่แต่ไกลอ่ะ แฟนนี่
ได้เอา
ไปเลยไปเลย
ตาย
เดฟ
แมท
Op 4 eliminated.
มาแล้ว
แบบ
มาแล้วขึ้นมาแล้ว
มาไหน
อ้าวเจ็บไหม
โอ้ยขอบคุณมาก
เดี๋ยวจะกินเป็นได้จะกินแบบอย่างแซ่เงี้ยเด็กไรบอกว่าอย่างเงี้ย
เออ
จอเดียว จอหน้า
กูมันแบ่งเพื่อนอยู่
ช่วยนะ
ตายได้ตายได้หน้าเฮีย
มันเล่นนี่อะไรแบบนั้นวะกระจอกวะ
เออ
เดี๋ยวอย่าว่ามัน
โอ้
Op 4, last operator standing.
เฮ้ยนี่ มันกระจอกกว่าเราโคตรเกิน
มันเน่า เอาเกินเลย
ทีมเรา
มันนั้น
โยกันน้อยโยกันน้อยน้องเล็ก
เอาเลย
เอา
เอาเลยเอาเลยเลยเลย
ยิงดียิงดีเหี้ย
ยิงมันเลยนัด
จริงไม่มันไม่โผล่มันไม่โผล่มันไม่โผล่ครับโอ้
เอาเลยเอาเลยน้ำเดียว
เวียวไปแล้วเหยียดไม่อยู่แล้ว ช่วยช่วยน้อง
5. Op 4
ไป
เฮ้ย
has
เจนโดนไหม
ตรง ไหนเอ่ยตรงไหนเอ่ย
located a bomb. You know what to do.
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
ฟัง
มาได้เรื่องมาได้เรื่องข้ามมาแล้ว
โอเคโอเคเดี๋ยวออกมา
ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
ตายสเลดอยู่ข้างบน
บนไม่มีใช่ไหม นี่กับปิงกันแล้วนี่
โอ้ข้างบนเพียบเลยอ่ะ จ่อแล้วอ่ะข้างบนอ่ะ
กูไปไหนไม่ได้
นั่นแหละตัวนั้นแหละตัวนั้นแหละ
ห้องไม่มีอะ
อ้าวเฮียยิงไม่โดน
นอกตัวไม่นอกตัว
ห้องเก้ายัง
ตรงนั้น
โต๊ะล่างตัวกับขว้ามือ
Op 4, last stop standing.
ถ้วยหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้วหมด
มันจะไหมนี่
ออกไปหมด
ว่ามึงยังมีอยู่บันไดตรงบันไดตรงบันได
มันหน้ามันได้มันได้
บันไดไหนบันไดนะ
บันได
มันได้ตรงล่าง
บันไดกลางอะบันไดกลาง
กูวางแทบไปไม่เบื้อเจอกันลงน่าจะโดนอ่ะ
ตาย
ช่วยไป
Op 4 eliminated.
วิ่งไกลวะ
Mission successful.
ถ้ามันยิงกับเราวัดไม่สู้กันเลย
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along.